หวัดดีทุกคนทำอะไรกันอยู่
สวัสดีจ้าทุกคน
เออ นี่เกรดออกแล้วอ่ะแม็กแกได้เกรดเท่าไหร่หรอ
ก็ประมาณไม่เท่าไหร่อ่ะ
เออแล้วกิ่งล่ะจบม.6จะไปต่อไหนหรอ
ก็ว่าจะไปต่อมอขอนแก่น
แล้วจะไปต่อได้หรอ วันๆเห็นแต่ทำไม่เอาอย่างอื่นอ่ะ
เออแล้วแม็กช่วงนี้ไปทำอะไรมาหน้าดูหมองๆนะมีลงมีรอยด้วยใช้ครีมบ้างนะ
มีที่เรียนพิเศษยังอ่ะ
ก็ดูไว้อยู่อะว่าจะไปเรียนกับ กิ่ง
อ้าวมิวมาแล้วเหรอมานั่งนี่สิ
เอ้ยมานั่งนี่มานั่งนี่นั่งเลย
เออแล้วสรุปแกสองคนอะได้เกรดเท่าไหร่อะ
แต่ที่บอกว่าให้ไปเรียนพิเศษอ่ะ ก็เป็นห่วงนะเนี่ยอย่าไปคิดมาก
อ๋อเป็นเพื่อนกันเหรอไม่ต้องคิดมาก
เออครีมได้ข่าวว่าวิชาประวัติศาสตร์แกติดศูนย์นี่อาจารย์เขาตามอยู่นะอย่าลืมไปแก้ล่ะ
เออแป้งวันนั้นอ่ะเราเห็นแกวันก่อนที่เราจะไปเอาของบ้านแกอะเราเห็นแกอะซ้อนรถไปกับพี่ผู้ชายคนนั้นด้วยนะแต่แม่แกบอกว่าแกไปเรียนพิเศษนี่แล้วแกไปไหนมา
เออมิวได้ยินข่าวว่าจะไปต่อจุฬานี่เอาใจช่วยนะ
เออครีมช่วงนี้แกไปทำอะไรมาตัวอวบๆนะหน้าก็บานด้วยอ่ะ อ้าวแป้ง ช่วงนี้อกหักเหรอ เอาใจช่วยนะโอเค
แม็กทำไมพูดกับเพื่อนแบบนี้อะไม่คิดถึงความรู้สึกเพื่อนบ้างเหรอ
แล้วเพื่อนแบบเนี้ยเคยคิดถึงความรู้สึกของเราบ้างไหม
แต่นี่ก็เพื่อนกันปะมีอะไรก็ควรพูดตรงๆปะ
ได้งั้นเราขอพูดตรงๆเลยนะเรียนที่ไหนเสือกได้เกรดที่เท่าไหร่เสือกเรียนพิเศษที่ไหนเสือกเห็นไหมพูดตรงๆก็พูดกันได้แต่ควรนึกถึงจิตใจของคนอื่นบ้างหยุด body shaming หยุดเปรียบเทียบหยุดก้าวก่ายเรื่องของคนอื่นหยุดจี้จุดของคนอื่น หรือถ้าไม่มีอะไรพูดอ่ะก็เก็บปากไว้แดกข้าวไป
แล้วสรุปแกได้เกรดเท่าไหร่อะแม็ก
ก็ได้ประมาณ3.4กว่าๆนั่นแหละเออ
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละเออเนาะเออ
มันก็ไปเรียนพิเศษบ้างนะ
ใช่เออโอเค
ไปแก้สูตรด้วยนะ